ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอช่างแมวครับ วันนี้อยู่ บ้านสันติสุขนะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพอดี เมื่อคืนฝนก็ตกหนักตอนเช้าก็ตกหนักนะครับวันนี้ก็จะมา พาชมบรรยากาศแล้วก็เช็คราคาเงาะทุเรียนนิดนึงนะครับ ที่ บ้านสันติสุขนะครับ ตำบลภูเงินนะครับ ตกดูน้ำแล้วกันนะครับ น้ำขนาดนี้นะครับ ลำมันนี่ก็ ตายกันเยอะนะครับ ฝนตกอยู่แล้วก็ขาดช่วงไป ก็ปรากฏว่าตายนี่สั่งมาจากโคราชนะครับ ลำมันนี่ก็เงาะ ช่างแมวจะพาเช็คราคาเงาะนะครับ เงาะต้น ก็เริ่มออกลูกออกสาร ออกลูกแล้ว พอได้กินแล้วนะครับ วันนี้ก็มาชมที่ บรรยากาศข้างทางนะครับ เช็คราคาเงาะ ราคาเงาะโลเท่าไหร่แล้วซุมื้อนี้ เอา4 โล 100ด้วยครับนี่ ไอ้เป็นมัดเท่าไหร่ครับไอ้ที่เป็นมัดนะ เท่ากันบ่4 โล 100คือกันเอา เงาะ4 โล 100เด้อสนใจก็มาแวะเด้อลองกองแล้วครับ ลองกองโล 30เด้อครับ ผงมะละกออย่างก็มีเด้อ ขนุนก็มีเด้อครับนี่ กล้วยเพิ่นก็มีขายพันธุ์นะครับ นี่ร้านค้า นี่เด้อ บ้านสันติสุขเลยป้อมยามบ้านสันติสุขมานิดนึงนะครับ นี่ก็ร้านหมูกระทะเพิ่นมาเปิดใหม่เด้อเนี่ย อาจจะเปิดเมื่อวานเมื่อก่อนนี้นะครับ ถ้าใครสนใจมาอุดหนุน ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว แค่ไหนก่อนละมันนะดีนี่ เอามาสอบถามเถ้าแก่ละมันกันเด้อ ตกลงเท่าไหร่ละมันซุมือเนี่ย รับจากบ้านครับ ฮะ เท่าไหร่ก็
ลำละ2 บาท 50
2 บาท 50เด้อราคาละมันนะโอ้ยจะได้ปลูกมันขายละมันละบาทที่นี่
แพงกว่าไอ้หัวอีก
แพงกว่าหัวอีกนะครับละมันนี่โอ้ยมันแรงนะเนาะ ฝนตกมาแป๊บเดียวแล้วก็แรงครับ หูราคาละมันเลยเด้อผู้ใดจะปลูกมันขายก็ได้ขายลำเด้อ เอาเดี๋ยวช่างแมวพาไปเบิ่ง ขาตั้งครับขาตั้งมอไซค์ ขาตั้งโอ้ยลมซะเนาะ <coughs> เดี๋ยวพายาง โอ้ แม่ค้านับเงินบ่หวาดไหวแล้ว ฝนตกเด้มื้อนี้ เอาเงาะนี่เด้อครับนี่ เงาะ 4 โล 100
นี่มีแต่คนรีวิวตัวนี้
เออ ครับ 4 โล 100 เลยครับ เอาทุเรียน ทุเรียน เอาทุเรียนภูเขาไฟเด้อปะเนี่ย โอ้ เอา
เขาไฟเบิดล่ะพี่
เอา
โอ้ย ทุเรียนสายไม่เข้า
โถ่
หน่วยนี้สามารถจะอยู่
อันใดนะ อันใดภูเขาไฟครับเนี่ย อ๋อ มันมีพร้อมกินกับสองมื้อได้กิน อันนี้พร้อมกินเลย อันนี้สองมื้อ อันนี้ไหม้ป่ะครับ อ๋อ นี่ทุเรียนไหม้นะครับ อาจจะตัดมานี่
ตัดใหม่ ตัดใหม่สี่ห้ามื้อ
อ๋อ ตัด
เมื่อวานครับ
อ๋อ ตัดเมื่อวาน สี่ห้ามื้อจะค่อยกินได้เนาะครับ อันนี้จักมื้อ อันนี้ห้ามื้อแล้วบ่ครับนี่
ตัวนั้นพร้อมกินครับ แม่น สี่ห้ามื้อครับ
สี่ห้ามื้อเนาะ เอา จังไหนนี่พ่อค้ามีรับส่งไปรษณีย์บ่ครับนี่
มีครับ
โอ้ นี่เด้อสัน เอาเลขที่บัญชี มีเบอร์โทรบ่ครับ
บ่ บ่ ค่ะ ที่บ่ต้องได้
มีเบอร์โทรบ่ เพื่อลูกค้าสนใจได้เนี่ย เอา บอกเบอร์โทรมา บอกเบอร์โทรมา ถ่ายคลิปบ้านเฮานี่แหละ บ้านสันติสุขนี่แหละ เอาเบอร์โทรแม่ค้าบ่ เอาเบอร์โทรมาครับ มีเบอร์โทรบ่
นุ่มใน มี 2 กิโล
โถหน่วย โอ้ หน่วยน้อยๆ นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ อันนี้ 2 โลกว่า
อันไหนลดได้น้องลดให้เบิดนั่นล่ะ
อ๋อ โล 2 โลเลยครับนี่
อันนี้กี่ให้แน่นะพี่
อ๋อ
อันนี้ของรับประทาน
อันนี้ภูเขาไฟเห็นบ่ครับนี่
ค่ะ อยู่แถวนี้มันเป็นภูเขาไฟไว้เลยพี่
เออ
อันนี้จากภูเงิน มันมีหลายจุด มาจากไสคะนี่
นี่แล้วผมก็อยู่บ้านนี่
เอ้าเลย โอ้ รถรีวิว
เออ ผมมาถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ย
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
เออ
ไปได้พยานอันผู้ร้ายตามจับ
บ้า ผู้ที่มาตามจับอยู่เนี่ย
กี่ไปเป็นทางซื้อพี่
มีแต่ลูกค้าที่มาอุดหนุนนั่นแหละ
ตอนนี้ถ้าจะกินทุเรียนภูเขาไฟต้องมาช่วงนี้
เออ ช่วงนี้นะครับ มาแล้วครับ ทุเรียนภูเขาไฟ เบิ่งเพิ่นสับกันเด้อ
2 จุด
เท่าไหร่ ไอ้โลจากบ้านครับนี่ ซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้ 160 จ้า
160
2 จุดเท่าไหร่นะพี่
คันส่งไปรษณีย์เท่าไหร่ครับ
ส่งไปรษณีย์ 180
330 ป่ะพี่
โอ้ 180 เนาะ
อุ๊ย พอดีเลยเนาะ
โอ้ นี่ เบิ่งเนื้อด้วยครับ นี่ นี่ นี่เพิ่นซื้อพอดีเด้อ
โอ้ย ซื้อเงิน 1,000 อ๋อ เออ ซื้อจนเบิด
โอ้ย เพื่อความแซ่บครับ นี่ก็เบิดไปหลายล็อตแล้วครับ ซื้อข้างก่อนมันซื้อร้านไหนผมนั้นมาซื้อ
เขามาซื้อร้านใคร ซื้อร้านไหน
มีมาซื้อร้านนี้ป่ะ
บ่เคยเห็น บ่เคยเห็น
ชะนีไข่ไหม
ถ้าผม
โอ้ ร้านคุณบอกชะนีไข่
ร้านนี้บ่เคยเอาชะนีมาขาย
อันนี้ไม่ใช่หมอน
อ๋อ ผมอยู่หนองคายครับ เออ ได้เมียนี่แหละเนี่ย เนี่ย บ้านต้นมันน่ะ
บ้านต้นมันนะ
ต้นเงาะหน้าบ้านน่ะ
บ้านไอ้เตี้ยน่ะ แม่นบอก
เออ ข้างกันน่ะ
เนี่ยคืออะไร
ฮะ
เนี่ยคืออะไร
อันนี้มันอายุจักมื้อเนี่ย
130
130 มื้อนะครับ นี่ ความรู้เด้อ เออ ไปนำกันละ เอา เดี๋ยวถามซะนี่ละ เพิ่นว่ารถสั่งมันหลายแล้ว เพิ่นบ่ให้เบอร์โทรเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวเบิ่งพุ้นเด้อ เอาพุ้นเลย ครับ ก็มีหลายร้านอยู่ครับ ปลูกมันนี่แหละข้างทาง เอา ตรงนี้ก็มีร้านซ่อมเด้อ รายการไฟฟ้านะ ซ่อมมอเตอร์ ซ่อมหยังแล้วครับ แมวก็อยากได้ชะนีไข่แล้วครับ อยากได้เม็ดไปปลูกนะครับ นี่เนาะ หมอนทองก็มีแล้วนะครับ โอ้ เงาะเต็มเลยนะครับ ร้านแม่แต้ม โอ้ เงาะลองกองมีเพียบนะครับ นี่ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ยังไงล่ะ ทุเรียนภูเขาไฟ นะครับ นี่เพิ่นมีสติกเกอร์พร้อมเด้อเนี่ย การันตี ใส่ละ ไอ้ทุเรียน
160 ครับ
160 บ่ อันนี้ภูเขาไฟบ่
ครับ
ไอ้ชะนีไข่มีบ่ ชะนีไข่นะ
มีครับ
อันใดล่ะ อันนี้ภูเขาไฟอยู่บ่ ชะนีไข่นี่
ทั้งหมดเป็นภูเขาไฟหมดเลยครับ
โอ้ ภูเขาไฟเบิดเลยเนาะ เงินก็มาเอาไปสิ อยากได้เม็ดมันซะเด้อ ไม่ได้ดอก อยากได้ไปกินแล้วก็
เอาเม็ดไปก็เหมือนเดิมครับ มันเป็นที่พื้นที่
เออ นี่แหละก็จะปลูกพื้นที่เฮานี่แหละ นี่ 160 เด้อ หมอนทองเลยครับ ชะนีไข่ 100 ตัวชะนีไข่นะ
โลละ 100 ครับ
เออ เอาเบิ่งให้ได้ เบิ่งได้ มีงบอยู่ 200 เบิ่งนี่
200 กับ 2 โลนะครับ
เออ เบิ่งดิ เบิ่งดิ งบ 200 งบ 200 อ่ะ ไอ้หมอนทองบ่ได้กินดอก กินแค่นี้ โอ้ หน่วยเดียว นี่เด้อ ได้พอจากเม็ดเนาะ อันนี้พร้อมกินเลยมั้งนี่จากมือครับนี่
กินเลย
อันนี้อายุมันเท่าไหร่จากเดือน
อันนี้ต้องถามคนตัดผมไม่ใช่คนตัด
คนขายด้วยครับนี่เอา เมื่อกี้ก็ถามแล้วนะแล้วก็เจ้าคนตัด เมื่อนี้
คนตัดเขาไม่ได้บอกเจ้าของสวนเขา
เพิ่นว่า130มือว่าซั่น ห่วยป้อยผมเลย
เอาแกะอะไรบอก
แกะเลย แกะเบิ่งเนี่ยเอ้ยแกะไปกินแล้วได้บ่เป็นได้เนี่ย เอาเบิ่งเด้อครับเบิ่งฝีมือการแกะของเพิ่นเด้อ พูดนะ เต็มร้านนะครับเอา เช็คราคา2-3 ล้านนี่แหละใกล้ๆนี่แหละบ้าน ไอ้สันติสุขนี่แหละผู้ไอ้ตำบลภูเงินนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด้อนี่ ผู้ใดขับรถผ่านก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ นี่แหละเส้นกันทรลักษ์ไป ตัวจังหวัดนะครับ เข้าไปทางขวาช้างแมวนี่ก็ไป
เอาแต่เนื้อเขาจะไปเป็นหน่วย
ฮะ เอาแต่เนื้อครับเอาแต่เนื้อ ไปนี้ไปศรีสะเกษเด้อมีหลายร้านอยู่เด้อ เอาตามงบตามงบ มีงบน้อยก็กินน้อย <laughs> ปลูกอยู่ปลูกอยู่ยังบ่ออกหน่วย <laughs> มาเบิ่งไอ้ชะนีไข่ ก็ดินภูเขาไฟกันเด้อ ทางก้อนก็มาซื้อไปแล้วละก้อนนี้3 โล เอาเบิ่งเม็ดมันอยากได้เม็ดมันละ อยากกินน้ำละอยากกินน้ำอยากได้เม็ดน้ำนี่มาเบิ่งบัวมัน เอามีดไปวางใส่แล้วพ่อค้าบ้านี่
เดี๋ยวนะครับ
เอาละ มาเบิ่งเนื้อเด้อเบิ่งแกะเบิ่งเด้อ นี่อย่างสีเด้อครับชะนีไข่ก็ได้ กระดินภูเขาไฟกันครับราคาย่อมเยาครับ <laughs> ตามงบตามงบ <laughs> งบน้อยก็กินชะนีงบหลายก็กิน <laughs> หมอนทองนะครับ นี่ครับ แต่ละ น้อยๆก็4 เม็ดแล้ววะ4 เม็ดแล้ว4 เม็ดแล้ว
กินที่นี่ กินวันนี้ได้
มีความกิน
ก็ไม่รู้
ฝนตกเนาะ ทั้งเช้าทั้งแรงเว้ย โอ้ตกหนักแฮงช่วงนี้ นี่นะครับนี่อีกแล้ว2 บัว3 บัว
แล้วยังไม่สุกก็สุกตัวนี้ก็สุกนี่กับตัวนี้ ตัวนั้นลงใหม่
นะ โอ้ได้เม็ดหลายอยู่ด้วยเว้ย สีพวกไอ้ พวกเม็ดนี่แหละ เมื่อก่อนนี้มีซื้อไปก็เอาไปปลูกแล้วเม็ด เสียบยอดออกมาเลย เอา ได้จักบัวละ 2 กิโลนะครับ 2 กิโล เดี๋ยวชั่งเบิ่งเด้อ เอาเปลือกเราสิได้จักโลเด้อครับ <laughs> อยากรู้น้ำหนัก ใจเย็นเด้อพ่อค้า อย่าสั่นเด้อ
รอแป๊บนึงนะครับ
ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
โอ้ย มันบ่ดีดอะซะนะ
บิวตี้ขึ้นหน้ามาแต่ว่าเป็นมาหรือเปล่า
ฮะ
บิวตี้
มันนอนอยู่นั่น
กาแฟกูดิบิว
ฮะ
โอ้ ได้บัวงามๆ มาถ่ายมึงนี่ เออ ครับ บัวงามๆ สิเด้อ เป็นไข่เด้อ
เอาพี่เอา
ส่งไปรษณีย์เพิ่งไปรษณีย์อยู่บ่ล่ะเนี่ย
บ่ส่งครับ บ่มีเวลาเลย
โอ้ บ่มีเวลาเด้อครับ เพิ่นบ่ได้ส่งเด้อ สนใจขับผ่านมากันนั่นเด้อ
มัน
ไก่กับนี่เนี่ย
เพราะช่วงสายๆ นี่ลูกค้าก็จะเต็มแล้ว
เออ เขาเจ้าขายดีเด้อ ผู้ใดก็อยากกินเด้อ ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยก็แวะมาเด้อ ผู้ใดมาจังหวัดใดแวะมาเด้อครับ บ้านสันติสุขเด้อ ตำบลภูเงินเด้อ เอาลองชั่งเหมือนกัน เอาออกเลยเหลือจักโล โอ้ ได้อยู่ดอกเว้ย ได้อยู่ครับ 8 ขีดอยู่มั้ง เอาเปลือกไปเลย โอ้ เปลือกมันเป็นโลอยู่เด้อครับ เปลือกก็ได้ เออ
ถือว่าคุ้มครับ 80% ของลูก
เออ จังได๋ก็แซ่บแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมจ่ายตังค์มันกันเด้อ เด้อ เอา นี่นะครับ สั่งแม่จ่ายแล้วครับ 200 บาท เอา ได้แล้วครับ นี่ไข่
กินได้เหรอ
ฉันวันนี้ เอา เบิ่งหมอนเด้อ มีดีลูกค้าเพิ่นมาซื้อเด้อ
เดี๋ยวอยู่หั่นละ ว่างอยู่หั่นละ
เอาจักโลครับนี่
3 โล
ประมาณ
3 โลนะ
3 โลจะได้แยกพื้นที่
3 โลต้องลูกใหญ่เด้อเพิ่นว่า 3 โลต้องฝั่งนี้ เอาเบิ่งกันเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นเคาะกันเด้อ ฟังเสียงกันเด้อ ไฟแม่แต้มเด้อ เอา ถ้าเพิ่นเลือกแป๊บหนึ่งเด้อ เด้อ ฟังเสียงหน่อยครับ โอ้ ดังปุกๆ นะครับ เออ
3 โล 3 ครับ
3 โล 3
ครับ
เป็นภูใหญ่ปะคะ
ภูใหญ่แล้วครับเนี่ย
สวย
เอา มาเบิ่งหมอนทองเลยครับ
เอาอีกลูกบ่ครับ
บ่ค่ะ เบิ่งอีก
เอาอีก
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
อ๋อ มันจะได้ลูกใหญ่กว่านี้อีกครับ
3 โลครึ่งบ่
3 โล 3 ครับ
3 โล 3 เท่าไหร่คะ
3.3 แป๊บนึง
อ่ะ เบิ่งราคาเด้อ
โลเท่าไหร่
160 ครับ 528 บาท 520 ครับ
520
ครับ
อ่ะ พวงมณีก็มีเด้อครับนี่ ไอ้พวงมณีโลจากบ้านเนี่ย
โลละ 100ครับ
อ๋อโลละ 100คือกันเออโลละ 100เด้อครับพวงมณีดินภูเขาไฟคือกันเด้อครับเนี่ย
เยี่ยม
เอาเพิ่นเลือกแล้ว
ใหญ่กว่า
เท่าใดนี่จักโลนี่
อยากได้ภูใหญ่ๆอ่ะ
โอเคกรอบนอกนุ่มใน
3
34
อ๋อ3 โล 4
34กับ33ครับ ลูกนี้ใหญ่กว่าอยู่แล้ว
บัวใหญ่กว่า อ๋อเบิ่งบัวเพิ่นเลือกเลือกใหม่แล้วโอ้ลูกนี้ใหญ่คือเออโทบักใหญ่นึงเกือบ4 โลครับ
38ครับ
เท่าไหร่คะ
3 โล 8 ขีด
608 บาทครับ600ถ้วนๆขีดเลยไหม
108 บาท
กินมัน
เอากินวันนี้ด้วยครับ
กินเลยกัน
กรีดให้เบิ่งเนื้อกันนะครับ โอ้บัวใหญ่เลยครับ นิ่มนะนิ่มครับกำลังพอดีกินครับบางทีขีดมันเด้ออาจสิบ่ได้พาเห็นเม็ดแต่บัวใหญ่แน่นอนนะครับขาวมีดคมดีขนาด
ต้องซื้อแบบนี้จะได้กินแต่ซื้อน้อยหน่อยไม่พอแซ่บ
เนี่ย
100ถ้วน
เบิ่งบัวเด้อบัดนี้ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ หมอนทองนะครับนี่ดินภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับสอดเฉยมึงก็มีไปอีกก็อีกหลายร้านนะครับนี่หลายร้านครับแต่ช่างแมวเอาแค่นี้แหละ บ้านสันติสุขนี่ยาวเลยครับ
ของแท้100%
การันตีนะครับเบิ่งบัวด้วยครับนี่นี่บัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ 600 บาทได้กินแล้วนะครับปลูกยากดอกครับ3 มือไม่ได้หดน้ำก็ตายบางเทื่อ4 มือไม่ได้หดน้ำก็ตายดูแลยากครับให้ก็ลูกก็หลานสาปลูกอยู่หรอวะโอเคครับผมพร้อมแพ็คนะครับ เดี๋ยวช่างแมวไปต่อแล้วครับลูกค้าเขาจะมาอีกแล้วเด้อครับ เอาละครับช่างแมวขอจบคลิปครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับร้านก็จะมีอีกหลายร้านเด้อครับทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านสันติสุขตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ สวัสดีครับอันนี้ก็ไปกันทรลักษ์ครับอำเภอกันทรลักษ์อันนี้ก็ไปตัวศรีสะเกษเด้อครับฝั่งคุณก็มีนะครับร้านเยอะครับร้านเยอะ ลูกค้าเจ้าเริ่มมาเด้อบัดนี้เติม